วันนี้ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพนะครับ ไปต่างจังหวัดนะครับยังไงนะครับ ก็ฝากลูกค้าสุดที่รักของผมทุกๆ คนเลยนะฮะลูกค้าที่น่ารักนะครับ ช่วยดูแลร้านแทนผมด้วยนะครับเตี๋ยวเต็มตีนแวะไปแล้วอุดหนุนกันด้วยครับ
พี่เจี๊ยบ เชิญยิ้มนะครับที่วันนี้อุตส่าห์เอาก๋วยเตี๋ยวไก่เตี๋ยวเต็มตีนของเขานะฮะมาให้ถึงที่กองถ่ายอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเตี๋ยวเต็มตีน by เจี๊ยบ เชิญยิ้มครับ
วันนี้ผมมาร้านชื่อร้านเตี๋ยวเต็มตีน เพราะว่าอะไรมันร้านนี้ชื่อแปลกมากเพราะว่ามันมี เราจะสั่งน่องไก่หรือตีนไก่ก็ได้แล้ว แต่ผมสั่งตีนไงมันก็เลยตีนเต็มจานเลยแล้วนี่คือเมนูของเขา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้
น้ำท่วมตีน
น้ำท่วม
ตีนกระเทียม
<laughs> ตีนกระเทียม เป็นร้านของน้องเจี๊ยบ เชิญยิ้มเขา
ครับ
นี่ สะอาดด้วย
อร่อยไหม
ยังไม่ได้ชิมเลยแต่ดูหน้าตาจะอร่อย
ครับ
อยู่ที่ปั๊มคาเทคเส้นรังสิตนครนายก
คลองสาม
ของสามอยู่ซ้ายมือเลย
ครับ
เตี๋ยว
เปิดเวลาปั๊มเลย
อะไรนะ
เปิดเวลาปั๊มแต่ว่าปิดก่อนปั๊มเพราะปั๊มเขาเปิด24ชั่วโมงผมเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึง2ทุ่ม
โอเค
ครับใครไปใครมาก็แวะมา
เอาใคร จะไปนครนายกก็แวะกินนี่ก็เลยนะให้อิ่มไปเลยนะไม่ต้องแวะร้านโหน่งหรือเปล่า เอานี่เอาเลยต้นก่อนเลย แล้วไปถึงเทียมตกเสร็จก็หิวก็แวะขนมจีนอีกทีนึง
กินขนมจีนทีหนึ่งมันประเภทเส้นอยู่แล้วมันได้มันที่ตรงแต่ระหว่างกลางไม่ต้องกิน
ดูเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตีนไก่ของเรานุ่มๆตุ๋นด้วยกระทะทองเหลืองนะคะ รอพร้อมเสิร์ฟ ตีนเบริ่มเทิมเลยค่ะ อร่อยแน่นอน ใครผ่านแวะเลยนะจ๊ะคลองสามปั๊มคาเทคนะคะเตี๋ยวเต็มตีนเจี๊ยบ เชิญยิ้ม
ผมเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อร้านเตี๋ยวเต็มตีนทำไมต้องตีนตีนอะไรมันคือตีนไก่ครับผมนะฮะอยู่ที่คลองสามในปั๊มคาเทคครับตอนนี้เปิดทำการแล้วครับแต่ต้องรีบมานะฮะหมดทำไมหมดรถคว่ำที่ลำตะคองแท้ไม่เกี่ยวนะครับตีนไก่ไม่ใช่เทปนะฮะหมดจริงๆเพราะมันอร่อยมากครับตีนที่นุ่มๆใครไม่เคยสัมผัสตีนใครรังเกียจตีนแวะมาหาเราแล้วคุณจะรักตีนเตี๋ยวเต็มตีนรังสิตคลองสามต้องมากิน สวัสดีครับคุณลูกค้าแสนดีของร้านเตี๋ยวเต็มตีนเจี๊ยบ เชิญยิ้มนะครับใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับร้านเรายังเปิดให้บริการอยู่นะครับเพียงแต่ว่านะครับเราให้ความร่วมมือกับทางการนะครับนั่นก็คือว่าไม่สามารถจะนั่งในร้านได้นะครับแต่เราสามารถซื้อกลับบ้านได้นะครับให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับที่คลองสามนะครับแวะมาซื้อกันได้นะครับห่อกลับบ้านห้ามนั่งกินที่ร้าน สวัสดีครับ เสียงดังไม่ได้ฮะอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวครับช่วงนี้ กำลังพักครับแล้วก็เรามาชิมก๋วยเตี๋ยวเอง แน่นอน สูตรความอร่อยมันจะอยู่ที่การชิมเราต้องชิมทุกวันชิมทุกมื้อ ทุกครั้งที่มาเราก็ต้องชิมน้ำซุปว่ามันอร่อยสม่ำเสมอหรือเปล่าแต่แนะนำนะฮะควรจะชิมก่อนปรุงนะครับถ้าเกิดคุณมาที่เตี๋ยวเต็มตีนควรจะชิมก่อนปรุง เพราะน้ำซุปเราหอมหวานมากอร่อยมาก
คุณเจี๊ยบทานเส้นอะไรคะ
บางคน ผมทานเส้น
ไว
ไวๆบอกเลยไวๆไวๆนี่แหละดีที่สุด ไวๆต้องเป็นไวๆ original ด้วยอันนี้อร่อยเพราะเส้นมันจะกรุบๆมันไม่ได้นิ่มมาก จะอร่อยแต่เส้นเล็กที่นี่อร่อยมากมีแต่คนชม แต่ผมชอบกินเส้นไวๆลองดู โอ้โหมีหน้าแล้วลูกค้าเต็มร้าน มันอร่อยอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีครับคุณเจี๊ยบครับเขาว่าคุณ กักตุนไว้จริงป่ะฮะ
เปล่าครับผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับจริงๆแล้วมันก็โซเชียลอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ
แล้วโรงงานนะครับโรงงานที่ถ่ายนะครับ
โรงงานอันนี้คือผมไปกินเหล้ากับพี่ครับไปกินไวน์กัน 2-3 แก้วแล้วก็ได้มีโอกาส ได้คุยกันเรื่องสินค้าว่าจะทำอะไรกับ สินค้าที่มีอยู่
แล้วที่บอกว่ามีกว่า20 20 20
อ๋อ20ใช่ครับผมลงไป20จริงๆร้านเรามันจะมีมากกว่านั้นนะครับ จริงผมกักตุนหรือเปล่าไม่ใช่นะครับมันเป็นตีนไก่ที่มาจากโรงงานนะครับเป็นตีนไก่มาจากโรงงานผมไม่มีเจตนาที่ว่าจะเอามาลงโซเชียลแล้วทำให้ทุกคนเดือดร้อนผมขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆนะครับ
ไม่ได้กักตุนอะไรเลยเหรอครับ
ไม่ได้กักตุนครับผมกักไว้ตุนฮะเอาไว้ตุนอย่างเดียวครับไม่ได้ตุนครับ
พาไปดูสินค้าได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับแต่ว่าไม่ใช่ของผมนะฮะคือของใครก็ไม่รู้มันมาอยู่ในร้านผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนกับวงการตีนไก่จะต้องสั่นสะเทือนเพราะว่า หลายๆคนมาแล้วก็ไม่ได้กินหลายๆคนมาแล้วก็ร้านปิดก่อนหมดก่อนอะไรอย่างเงี้ยผมขอโทษจริงๆผมไม่มีเจตนาที่จะทำอย่างนั้น
แล้วที่บอกว่ากักตุนไว้เพื่อ
กักตุนไว้ผมไม่ได้กักตุนจริงๆครับผมไม่รู้จักผมไม่เคยเห็นตีนไก่เลยตีนไก่เป็นไงผมไม่รู้จักเลยครับ ผมขอโทษนะครับ
คุณไปไหนครับเนี่ยคุณเจี๊ยบคุณไปไหนครับ
ไปดูสินค้าดีกว่าครับพาไปดู
เดี๋ยว ผมเข้าไปข้างในดีกว่าฮะครับผมไม่มีครับ ถ่ายเลยนี่เยอะแยะเลยนะของเรามีมากกว่า200 ล้านนะฮะเราก็พยายามจะทยอยให้ลูกค้าที่เขาออเดอร์เข้ามาขอให้คุณมีตังค์เข้ามาที่ร้านเราคุณก็จะได้กินตีนไก่ที่อร่อยแบบนี้ไม่ต้องไปหาที่ไหนในประเทศไทยไม่มีหรอกต้องมาที่ของสามรังสิตนี่แหละเตี๋ยวเต็มตีนเขามีตีนไก่ ถามว่ากักตุนไหมผมไม่ได้กักตุนผมมีกักไว้แต่เอาไว้ตุนพวกคุณกินไงครับนะฮะใครมีตังค์ก็ติดต่อมาก็แล้วกันนะฮะเงินผ่านบัญชีง่ายๆราคาดีมากนะครับนะฮะสำหรับตีนไก่ของผมนะฮะดูจากลูกค้าก็มาจองคิวกันเยอะมากเลยนะครับผมตามสบายครับนะฮะ
อร่อยเหรอครับ
หาที่ไหนไม่ได้ร้านของสามีครับขอบคุณครับ
สั่งแล้ว สั่งแล้วต้องสั่งอีก
ครับผมสั่งแล้วต้องสั่งอีกครับ
อร่อยเหรอ
เราให้น้อย สวัสดีครับนะฮะผมเจี๊ยบ เชิญยิ้มเองครับนะฮะคนที่เป็นห่วงร้านเรานะฮะเตี๋ยวเต็มตีนของคุณจะอยู่ยังไงร้านเรายังเปิดอยู่นะครับเปิดทุกวันด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้นั่งกินภายในร้านนะฮะเราก็สามารถซื้อแบบนี้นะฮะใส่ถุงแล้วก็กลับไปบ้านได้นะครับเห็นไหมฮะอยู่ได้ขอให้ทำมาหากินกันแล้วกันนี่คือร้านเตี๋ยวเต็มตีนนะครับขอบคุณคนที่มาชิมนะครับแล้วก็ใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ตามแพนด้าไลน์แมนอะไรอย่างนี้นะครับชื่อร้านเตี๋ยวเต็มตีนของเจี๊ยบ เชิญยิ้มอยู่ที่คลองสามส่งคุณถึงที่อย่างแน่นอนนะครับใส่แพ็คแบบนี้ข้อดีก็คือว่านอกจากตีนไก่ที่แสนอร่อยนะฮะเรายังมีเมนูเพิ่มมาเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นปิ้งนะครับเป็นส้มตำเนี่ยสามารถสแปรแล้วก็สั่งได้นะครับหมูปิ้งน้ำจิ้มปลาร้าก็สามารถสั่งได้เหมือนกันนะฮะเห็นไหมฮะมีเมนูเพิ่มด้วยนะครับน้ำก็ยังมีห่อกลับบ้านอย่างนี้เตี๋ยวเต็มตีนเปิดทุกวันครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ปั๊มปตทโรจนะนะครับ ที่มาที่นี่เพราะว่าตอนนี้นะครับเตี๋ยวเต็มตีนของผมนั้นเปิดเป็นสาขาที่2แล้วขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณที่คนที่ชอบคนที่มาชิมแล้วก็ชอบในตีนไก่ของผมนะฮะอร่อยจริงต้องชิมนะฮะคนบางคนถามว่าก๋วยเตี๋ยวไก่กลุ่มคนกินเล็ก แต่ของผมเชื่อเหลือเกินว่าใครมากินจะต้องได้กินอีกนะครับอันนี้คือสาขา2ที่โรจนะนะครับในปั๊มปตทเชิญด้านในนะครับ นะฮะบรรยากาศเหมือนเดิมนะครับเราจะคงคอนเซ็ปต์เดิมนะก็คือว่าของเราตีนไก่ต้องอยู่ในกระทะทองเหลืองแบบนี้นะฮะทั้งน่องทั้งตีนนะครับสูตรเดียวกับสาขาแรกนะครับนั่นก็คือสูตรของคุณแม่นะฮะครับผมผักสดๆนะครับดูเชลฟ์การวางของนะครับนี่ก็คือ มาต้มว้าวหอมมากนะครับอันนี้เพิ่งจะได้พักนะฮะ หอมนะครับใครมาแถวโรจนะต้องมาชิมให้ได้นะครับลายเส้นเหมือนเดิมนะครับนะฮะมีภาพวาดแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้ผมอยากให้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ในบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาตินะครับอีกหนึ่งจุดที่เรามาเปิดโรจนะนะครับฝากไว้ด้วยครับเตี๋ยวเต็มตีน
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems.
I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I wish I knew.